ครับ สวัสดีครับกับผมนายพินิจ บุญขาวนะครับ จะมาสอนเรื่องการเข้าใช้ งานโปรแกรม Microsoft Word นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชัน2007 นะครับ อันแรกเลยนะครับ เราก็เข้าไปตรงที่ Start นะครับ คลิกเข้าไป แล้วเราก็เข้าไปที่ All Program นะครับ เราก็ชี้ พอชี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอีกนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน ไปที่ Microsoft Office นะครับ พอเราเห็นแล้วชี้มันก็เลื่อนออกมาให้ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดก็จะเป็น Microsoft Office Word 2007 นะครับ เราก็คลิกไปเลยครับ คลิกครั้งหนึ่งครับ ครับ หน้าโปรแกรมของ Word 2007 ก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการเข้าใช้งานนะครับ ครับผม ต่อไปเรื่องที่2นะครับ เรื่อง การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ การตั้งค่าหน้ากระดาษ เราก็ ดับคลิกที่ Word แล้วนะครับ เราก็เปิดให้ใหญ่ขึ้นก่อน การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ เราเข้าไปตรงที่ เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ คลิกตรงเค้าโครงหน้ากระดาษตรงนี้ เสร็จปุ๊บเราก็มาคลิกตรงที่ระยะขอบนะครับ คลิกครั้งหนึ่ง มันก็จะเลื่อนลงมานะครับ เราก็เลื่อนลงมาต่ำสุดเลยนะครับ เราก็เลือกเอาตรงระยะขอบแบบกำหนดเองนะครับ คลิกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ในการตั้งค่าหน้ากระดาษนั้น แถบข้างหน้าเราจะตั้งไว้ที่ 3.5 นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น 2.5 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 2.5 พอได้แบบนี้แล้วเราก็คลิกตกลงนะครับ หน้ากระดาษเราก็จะ ได้ ลักษณะแบบนี้นะครับ ครับผม เรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่3นะครับ คือการจัดหน้ากระดาษนะครับ การจัดหน้ากระดาษเราก็เปิด Word ขึ้นมา ก็คือหน้าที่เราเปิดไว้แล้ว เรามีเอกสารเตรียมไว้แล้วนะครับ ในการจัด หน้ากระดาษนะครับ ก็คือจัดให้ตัวหนังสือมันอยู่ตรงกลาง ชิดขอบซ้าย ชิดขอบขวา นะครับ ในการจะจัด เอกสารเรานะครับ เราก็ทำได้โดยการ คุมดำก่อนนะครับ ก็คือ การคลิกข้างหน้า หรือคลิกให้มันเป็นรูปเมาส์อยู่ข้างหน้า แล้วก็ คลิกซ้าย ค้างไว้นะครับ เราก็ดึงลงมา ค้างไว้นะครับ ไม่ปล่อยนะครับ จนถึงสุดแล้วเราถึงปล่อย พอปล่อย ทีนี้เราก็เลือกตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ คีย์ลัดโดยการกดที่ Ctrl E ซึ่งให้มันอยู่กึ่งกลาง แต่ในที่นี้เราคลิกเอาเลยนะครับ คลิกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากให้อยู่ตรงกลาง เราก็คลิกตรงกลาง ลองดูนะครับ อักษรก็จะเป็นแบบอยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือจะจัดให้อยู่ ระยะกึ่งกลางนะครับ ถ้า ชิดขอบขวานะครับ มันก็จะอยู่ จะเป็นชิดขอบขวา แต่ข้างหน้าจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเราเอาชิดขอบซ้าย ข้างหน้าเท่ากัน แต่ ข้างหลังก็จะไม่เท่า เราก็จะ คลิกให้มันเท่าทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วแต่ ความเหมาะสมในการจัดหนังสือ นะครับ ส่วนในการทำรายงานนะครับ เราก็จะเอา ในส่วนของหน้าปกนะครับ เราก็จะเอากึ่งกลางนะครับ กึ่งกลางก็จะมีแบบ รายงานชื่อเรื่อง ผู้จัดทำ เสนออาจารย์ไหนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นการ จัดรูปแบบนะครับ ว่าจะให้ชิดซ้ายชิดขวาอยู่ตรงกลางนะครับ ครับผมเรื่องที่4นะครับ ก็คือเรื่อง การใส่กรอบข้อความนะครับ ก็คือการใส่กรอบให้ เอกสารนะครับ ก็คือใส่กรอบให้หน้าขาวๆนี้นะครับ เราทำได้โดยการไปที่ เค้าโครงหน้ากระดาษนะครับ เราคลิกเข้าไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ เสร็จก็เข้าไปตรงที่ เส้นขอบของหน้านะครับ แล้วคลิกเข้าไปนะครับ คลิกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกซ้าย แล้วเราก็เลือกเอาที่2นะครับ ก็คือ เส้นขอบของหน้ากระดาษนะครับ ตอนแรกมันไม่มีนะครับ ก็คือตอนแรกเขาจะติ๊กตรงที่ว่าไม่มี มันก็เลยไม่มีนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการ กรอบของ เอกสารหรือว่าของหน้าเอกสารของเรานะครับ ให้เราไปติ๊กตรงที่ กล่องนะครับ หรือเราคลิกตรงที่กล่อง เราก็จะเห็นตัวอย่างตรงนี้นะครับ เขาจะขึ้นให้ดูก่อน แล้วถ้าเราอยากได้รูปมาใส่ให้สวยงามนะครับ เราก็เข้าไปตรงที่งานศิลป์นะครับ คลิกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะมีรูปให้เลือกมากมายเลยนะครับ เราก็เลือกเอารูปใดรูปหนึ่งตามความเหมาะสมและความสวยงาม ของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเอารูปดาวนะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ถ้าเราพอใจแล้ว เราก็ คลิกตกลงนะครับ หรือถ้าเราว่ามันไม่สวย เราก็สามารถ คลิกที่เดิมนะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วก็สามารถเลื่อน เลื่อนเลื่อนเลื่อนลง ข้างล่าง เอารูปที่เราชอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกตกลงนะครับ รูปดังกล่าวก็จะขึ้นมาใน หน้ากระดาษหรือหน้าเอกสารของเราอย่างสวยงามนะครับ เรื่องที่5นะครับ ก็คือเรื่อง การแทรกรูปภาพนะครับ เราทำได้โดยการเข้าไปตรงที่แทรกนะครับ คลิก ครั้งหนึ่งนะครับ พอขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เลือกตรงรูปภาพนะครับ ตรงนี้ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ข้างบนก็จะเป็น ไดรฟ์ต่างๆที่เราเก็บงานไว้นะครับ เราสามารถหาได้ตรงนี้นะครับ หรือถ้าว่ามันมีรูป ตรงนี้เราก็สามารถเอาขึ้นเลยนะครับ เราต้องการรูปอะไรนะครับ สมมติว่าเอารูปนี้นะครับ เราก็คลิกตรงแทรกนะครับ ก็ เป็นว่าอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือการแทรกรูปภาพนะครับ ครับผม เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง การ Copy และการวางเอกสารนะครับหรือการวางข้อมูลนะครับ ในการ Copy นะครับ เราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เราคลิกคลุมดำเลยนะครับ คลิกข้างหน้านะครับ คลิกข้างหน้าตัวอักษรเรานะครับ แล้วเราก็ลากไปข้างหลัง คลิกค้างไว้นะครับ ก็คือคลิก นิ้วซ้ายก็คือคลิกซ้ายนิ้วชี้จะค้างไว้นะครับ เราก็ลากลงมานะครับ จนสุดข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ทีนี้เราก็คลิกขวานะครับ โดยการใช้ นิ้วกลางนะครับ คลิกขวา มันก็จะขึ้นมา เราก็เลือกตรงที่คัดลอกนะครับ ถ้าเราต้องการเอาไปไว้ที่อื่นนะครับ เราก็คัดลอก ถ้าเราเปิดเอกสารใหม่นะครับ เราก็สามารถเอามาวางได้เลยนะครับ โดยการ ในการวางนะครับ เราก็จะคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ โดยใช้นิ้วกลางคลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกตรงวางนะครับ มันก็จะ ออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นการวางเอกสารนะครับ การลบหรือการตัดก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ เหมือนกันตรงที่ว่าให้เราคุมดำก่อนนะครับ คลิกข้างหน้า ตัวอักษร นะครับ ก็ ลากคลิกค้างไว้แล้วก็ลาก ให้หมด แล้วเราก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ แต่เรามาเลือกตรงที่ตัดนะครับ คือถ้าเราไม่ต้องการเอกสารเราก็ตัดได้เลยนะครับ คลิกรูปกรรไกรนะครับ ตัด ภาพก็จะหาย อันนี้ก็จะเป็นการ Copy หรือการคัดลอกและก็การตัด นะครับ แล้วก็ การวาง นะครับผม เรื่องที่ 6 เรื่องการใส่เลขหน้า การใส่เลขหน้านะครับ เรา ใส่เลขหน้าให้ เอกสารของเรา บ่งบอกถึงว่า เรื่องนี้อยู่หน้านี้หน้านั้นหน้านู้นนะครับ เรา ทำได้โดยการเข้าไปตรงที่แทรกนะครับ คลิกเลยนะครับ เข้าไปตรงที่แทรกแล้ว เราก็เลื่อนเมาส์มา ตรงที่ หมายเลขหน้านะครับ เราก็คลิก ครั้งหนึ่งนะครับ มันจะมี หัวข้อย่อยลงมาอีกนะครับ เราก็เลือกตรง ด้านบนของหน้านะครับ เพราะว่าปกติก็จะใช้ด้านบนของหน้านะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเลือก มุมของ เลขหน้ากระดาษจะอยู่นะครับ ส่วนมากแล้วเขาจะเก็บไว้ก็คือเขาจะรันเลขหน้าไว้ตรงที่ มุมขวามือนะครับ มุมบนนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับ ตัวที่3 คลิก ก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะรัน เรามีกี่หน้า ก็จะรันให้เรา ทุกหน้านะครับ ก็เป็น1เป็น2นะครับ ครับผม นี่ก็จะเป็นวิธีการใส่เลขหน้าให้กับ เอกสารหรือรายงานของเรานะครับ เรื่องที่ 7 การเซฟงาน หรือการบันทึกงาน การบันทึกงานนะครับ เราเข้าไปตรงที่ไฟล์ คลิกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่บันทึกเป็น แล้วก็ ขึ้นไปบนสุดนะครับ ก็คือเอกสาร Word นะครับ คลิกไปครั้งหนึ่ง ก็จะขึ้นที่เก็บมาให้นะครับ คอมก็จะให้เราเก็บว่าเราจะเก็บตรงที่ตรงไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเก็บที่ พินิจ หรือว่า ถ้าเราอยากเก็บที่อื่น เช่น เก็บไว้หน้าเดสก์ท็อปก็คือหน้าจอคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถทำได้โดยการคลิกที่เดสก์ท็อป แล้วเราก็พิมพ์ชื่อ นะครับ เราก็คลิกบันทึก ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการบันทึกงาน เราสามารถไปเปิดดูก็ได้นะครับ เมื่อกี้เราบันทึกว่า doc 5นะครับ นี่ก็จะเป็นงานของเรา นะครับ